นั่งดีๆค่ะ กระทงหลงทางสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอเพียงทำอะไรคะ
จะมาทำกระทง
จะมาทำกระทงค่ะ
เขาจุดไฟแล้วนะคะ
อันนี้ของพี่พีเสร็จแล้วเดี๋ยวของพอเพียงค่ะ
แม่ใครทำให้
คุณครู อันนี้เดี๋ยวแม่ทำกับพอเพียง อ่ะโอเค อ่ะ
แม่ใครอ่ะ
ไหน อ่ะเร็วๆรีบทำ ถึงไหนแล้ว แม่ก็ทำเดาๆไปแหละ
ดาวเหรอ
แม่ก็ทำมั่วๆไปแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ประมาณนี้อ่ะตัด อ่ะแม่จับไปนี่
จริงจะจับ
เอามัน เอาตารางนะลูก <laughs> สวัสดีค่ะทำกระทงกันจ้าอ่ะเสียบทีนี้ตะปูนี้ เอาด้านนี้ใส่ นี่เอาด้านนี้หันด้านนี้ออกมา หันด้านนี้ออกมา
จริงจะเสียบ
เอาเสียบ เสียบไหวไหม
ไหว
ให้มันเท่ากันนี่โอ้มันต่ำ อ่ะกด มือแข็งไว้เนี่ย ได้บ่เนี่ย <laughs> กระทงเดาๆ ได้บ่เจ็บมือเด้อ เอาซ้ำนี่ได้บ่
เหม็น เหม็น
<laughs> เดี๋ยวค่อยทำ แม่ก็ทำไม่เป็นหรอกลูกแม่ก็นั่นเอา สวัสดีเด้อสวัสดีจ้าน้องหนูนุ้ยสวัสดีฝากร้านได้เลยแม่เพิ่งพาลูกทำกระทงจ้า เอาเพียงเอาตารางเนี่ยลูกกี่กระทงจ้า เฮ็ดเป็นบ่ลูกเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดตะไลใดก็ลืมแล้ว เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดอันขันบักบิ่งอะเนาะ นี่ไหนวะ ลืมแล้ว เฮ็ดกว้างๆเฮ็ดกว้างๆมันจะได้เสร็จเร็วๆมันจะได้ใหญ่ๆเปิดเลยคือเจ้าของนี่เหรอวะติ
มันเป็น
แม่ก็ลืมแล้ว เอาประมาณนี้อ่ะตัดตรงนี้มัน
ตาต้นตูดเหรอ
ที่จริงก็ตัดก่อน แล้วก็เสียบตรงนี้
เสียบ
แล้วก็เสียบตรงนี้
เพียงเอาตะปูแล้ว
อ่ะตะปูก็เสียบเร็วๆจะได้เสร็จเร็วๆอ่ะ
แม่เอานิ้วหอย
เสียบตรงนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีไปลอยกระทงกระทงหลงทาง เฮ็ดเป็นบ่ล่ะลูกมันแข็งเนี่ย ได้บ่น้ออีพ่ออีแม่ เอาคือเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังระบาดนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยังไม่ได้แต่งหน้าจ้ะก็เลย ยังไม่เห็นหน้านะตอนนี้ <laughs> ยี่สวัสดีจ้ามีไผมาแน่คุณชุติมาพี่ชุติมา คุณอัน อย่างเกาะ จายิมสวัสดีน้องหนูนุ้ยสวัสดี คุณแม่ท้องขาวสวัสดีจ้าเอาอันเย็นตาโฟ3ห่อเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวจะส่งให้เด้อ อันเฮ็ดคือกันบักเบงนี่แหละเนาะเฮ็ดจังซี่เหาะอันนี้มาพับบางนี่ปั๊บปั๊บปั๊บคู่พักลักจำ ปั๊บแล้วก็ปั๊บจังซี่บ่แต่ว่าเฮ็ดเปลือคือเจ้าของนี่แหละเนาะ เอาเสียบนี่เอาเสียบลูก เสียบไหนล่ะตะปูเบิดละไป
ดี
เอามาเสียบสิล่ะ ซื้อเอาโหลดเอาดิ <laughs> จังว่าโอ้ยเขาอยากเฮ็ดนี่เฮ็ดมาแต่โรงเรียนแล้วนี่นี่นี่พุทธวัฒน์เพชรปานี่เฮ็ดมาแล้ว ผู้ให้ซื้ออุปกรณ์ไว้อันประดิษฐ์เฮ็ดโอ้ยเนาะ ให้ห้องว่าสิแต่งตัวแล้วแล้วก็สิมาแต่งหน้าว่าซั่นว่าสิมาแต
เว้ย่
งหน้าค่ะอันนี้คุณครูก็เฮ็ดมาให้แล้วนี่อันน้อยนี่ เพิ่นก็ห้องก็ให้อยู่บ่เศร้าอยู่ แม่สิพาเฮ็ดดอกว่าซั่น มันสิได้บ่พี่น้องอ๋อมามามา ซื้อเอา10 บาทเนาะเขาบ่ขายละ10 บาท อันละเท่าใดเขาขายกระทงเขาขายแต่จักบาทหึ มัน40 50คุณบอกใบตอง คนนี้ ก็มาจากว่าซั่น สวัสดีโอ้ยพี่วันเย็นมาแล้วมาแล้วมาจอยมาพี่เวียนดัตตีจ้าให้กระทงจอย หน้าสดอยู่จ้าเนี่ยหน้าสดหน้าสดหัวสดหัวยังหยุ่งยังหยองอยู่จ้า <laughs> เฮ็ดกระทงสะก่อนเฮ็ดกระทงก่อนเอาไปทางไหนอีหล่ะคือใหญ่เปิดเลยแท้ ตัดหัวตัดหางก่อนก็ได้ เฮ็ดไปเทละกีบ เฮ็ดคือการบักบิ่งแม่นบ่ แต่กี้ก็ไปอยู่นำมัน เขาเฮ็ดอันบายสีบายหยังก็ได้ตัดเฮ็ดเล็บคุดเฮ็ดหยังซอยเขาอยู่เด้ล่ะ ได้บ่ เฮ็ดง่ายๆนี่แหละ ปะเสียบเสียบลูกเสียบนี่โอ้ย
ตัด
ตัดต้องแหลมๆมันออกมานี่ตัดด้านนี้ชับนี่
จัด
เฮ้ยตัด ชับ อยากบายกันไกลอยากเฮ็ดยังวะ0 40 50เป็นบ่ เสือโหลดก็ว่าอยู่ให้ห้องกล้องไป
ตะปู
เมิดแล้ว ตะปูก็เมิดบัดนี้สิแล้วบ่บัดนี้
ตะปู
ตะปูเบิดบ่แล้วซ้ำนี่ล่ะ ตะปูเบิดอีนั่นล่ะโอ้เจ้าของไปเอาสะเสียบอันนี้หลายโพด มันสิแล้วบ่นี่ มันก็บ่แล้วดอกลูก <laughs> อาลูยาลีเห็นบ่ บ่เอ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 เต้นหน่อย12ว่าไง ท่านได้รับปาก ข่อยย่านผู้ใหญ่บ้านจัดโปรแล้วข่อยค่ายากเวียกแหม ต้องเคลียร์ทุกอย่างมันบ่จ่อยหน้าสดแห้งเด้อพี่น้อง หน้าสดแต่ว่าขนตาปิ๊งไม่ล่ะ เยอะเยอะ จัดจัด จัด
ไม่ให้ร้อง
นี่ไงของหมูพีก็สวยขนาดนี้แหละ อัน นี้ของหมูพี เขียนซื้อยังดิเอาไว้เดี๋ยวไปลอยพร้อมกันอันนี้จะเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะเสร็จแล้ว
อย่าจับ
ว่าเอ๊ะเอ๊ะอยู่นะ โอ้ยอันนี้ใบเขียบใบมันกี่ลาย ข้าวเดียวข้าวเดียวข้าวเดียว ว่าเอ๊ะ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  กันไก่ดิกันไก่มา กระทงหลงทางนั่งเอาขาออกลูก กระปูเบิดบัดนี้มันสิแล้วติโอ้นี่เด็ดตัวหนึ่ง เอาดอกไม้มาใส่ อุ้ยอีกอันเดียวก็แล้วแล้วลูก เอาใส่อีกอันหนึงก็ได้กับกระอ้อมแล้วล่ะ เป็นพิธีซื่อๆดอก ลูกอยากลอยกับผ้าตามใจลูก นั่นก็ประหยัดไป40 50อยู่แล้วเนาะ <laughs> เฮ็ดคือกะ
กินด้วย
เฮ็ดคือคันบักเบ่งนี่วะติ
นี่ตะปู
นั่น อ้าวเจอแล้วเหรอมามามา ได้อยู่ได้อยู่ เสียบเสียบลูกเสียบ
นี่กัน
เสียบเสียบ นั่นเสร็จแล้วเอาดอกไม้มาใส่เลย
นี่
นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเอาซ้ำนี่ละเนาะเพราะได้ร้อยเนาะ
ใส่แบบไหน
เอาก็เอาโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งก็เขาใส่ยังไงเขาเสียบอย่างนี้หรือเปล่า เขาเสียบอย่างนี้ เสียบอย่างนี้จึ๊บนี่เอาใส่อีก นี่เห็ดกระทงนะจ้า
ตัดก่อน
วางสิ กระทงหลงทางเป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงถ้าไปเจอกันหลังเวทีเด้อจ้าจ้าสวัสดีครับประธานพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่วิษณุอุ้ยเพิ่นคือ นี่สปอนเซอร์บ่นี่เพิ่นหาวอยากไปเนี่ยที่12แม่ต้อยก็เอิ้นอยู่ ไปเบิ่งแม่ต้อยไล่สดเพิ่นเอิ้นบึ้มบั่มอยู่ เพิ่นเอิ้นข่อยบึ้มบั่มอยู่ เออ พอเพียง โอ้ยบ่เห็นทางเหนียวทางนี้ซะ ตั้งกล้องไล่สดบ่เห็นข่อยอันบ่ทันได้แต่งหน้าผ้าหัวเด้อ
แม่
ข่อยยากลูกข่อยอยู่พี่น้องขออภัยในความบ่สวยวันนี้
ลูก
<laughs> ไม่สวยไม่สวยแต่ว่าเสื้อดอกมาเลยนะเสื้อดอกมาเลย น้ำไหลเสียวไหลลง กระทงสองเราแยกทางเอานี้ถอดออกแล้วลูกเนาะงั้นเอาดอกสีขาวใส่ตรงกลางเนาะ เอาสีขาวใส่ตรงกลาง ตะแน
เฮ้ยแบบนี้
อันนี้ก็สวยอันนี้สวยไหมอันนี้สวยไหมอันนี้เอาสาลิกาลิ้นทองใส่ตะแน่ ทำกระทงไปลอยที่ไหน ลอยไอ้หลังชุมชนค่ะเอาพอเพียงไม่เอาเหรองั้นก็เอานี้ใส่นิดนึงเนาะ ไม่เอาเลยเหรออันนี้เอาไปให้ปลาเนาะ เอาจะเอาเทียนทำไมหักเอาก็เทปมาพันเทียนก่อนลูก ก็เทปอยู่ไหน เขาจะขายตั๋ว
แม่จ๋าเวลาเพียงลอยกระทงแม่อย่ากวนพอเพียงนะ
ให้ได้ 1,000 วัน นี้แม่ช่วยกันหน่อยจ้าวสัน จ้าที่ไหนทางนู้นหรือทางนี้ <laughs> ทางนู้นว่าทางเรารอบที่77เขาวันนี้เขาแสดงที่สกลนครนาริตะ ขี่รถกับคุณแม่ไปลอยกระทงที่สกลนครแล้ว
แม่กระทงใคร
กระทงน้องนาริตะเป็นรูปเป็ดเมื่อวานน้องนาริตะก็ไปลอยกับพี่โต้กับพี่ พลอยวันนี้พี่พลอยกับพี่มากกี้ไปประกวดนางนพมาศเด็กด้วยแม่เห็นอยู่ช่องบ่าวนอนนาแวบๆอยู่เมื่อกี้แม่ไปแอบเชียร์อยู่ อันนี้นะคะเทียนนะจ๊ะ
ไหน
เสียบเสียบลูกเสียบ อุ้ยเห็ดน้ำลูก
เสร็จแล้
เสร็จแล้วกระทงเดี๋ยวเอานมทำนมสาวเขาเรียกนมสาวแล้ว
ว
ทำนมสาวแล้วใส่นิดนึง งานใบตองเขาก็พอได้อยู่ได้พี่น้อง แม่ ตายก่อน <laughs> บัตร 1,000 ก็100,000 จิ๊บจิ๊บเองทางนู้น นี่ทำนมสาวนะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเจ็ดจิ๊บจิ๊บเจ็ดจิ๊บจิ๊บ อันนี้เขาเรียกว่านมสาว ติดนมสาวใส่ขอบกระทง เนี่ยเขาจะใส่นมสาวข้างๆเดี๋ยวยังไม่เสร็จปล่อยให้ท่านผู้ชมดูพอเพียงมันจะพัง
เสร็จแล้ว
เอาวางลงเดี๋ยวแม่ทำขอบมันให้ค่ะลูกขา แม่ทำขอบกระทงให้นะ เรียกนมสาวลูก <laughs> เย็นเย็นแม่แม่ดิอีหยังก่อสตูปิดบ่สตูปิดแม่แม่ว่าสั่น อัน FC อเมริกาเพิ่นมาพิมพ์ให้ฟัง <laughs> ขนาดอเมริกาเพิ่นยังอันว่าสตูปิดเลยพี่น้อง สตูปิดแม่แม่ว่าติ ก็ยกหัวเลย กระทงหลงทาง ว่าเพียงจะเสียงดังเลยลูก พูดน่ะ แม่บ่พาไปเด้เราเสียงดัง พูดน่ะ ตั๋ว 1,000 ใบเลยเหรอเลิศ สู้ๆนะตัวเธอ กระทงหลงทางวะติ ขายตั๋วขายตั๋ว แสงทองฟินแลนด์มาสั่นเขาจ้างงานข้ามปีพี่น้องเอ้ย <laughs> พออยากหัวเขาเจ้ายากอยู่กันบ้านพี่ดิววันที่3 มกราคมสเมนยากว่าติสรุปพี่ดิวกันได้ที่แสดงที่ไหนก็ไม่รู้ลงที่ไหนได้ลงสนามไหน ได้อะไรได้ข่าวว่าอะไรให้พ่อค้าแม่ค้า มาขายของฟรีเลยว่าสั่น เลิศ เจ้าอย่าจืออย่ายากว่าติ อย่ายากกันว่าติ อย่ายากกันหนา แสงทองนี้ทำขอบมันนะคะเขาเรียกว่าตุ่มนมสาวเขาก็เฮ็ดบ่งามดอกเด้อพี่น้อง
พี่น้อง ชาว
ฝีมือก็บ่ฝีมือปานใดดอกจ้าเฮ็ดพอได้อ้าง คุณครูเฮ็ดบ่ตามใจลูกจ้า
ตำบลเมยดีนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ
เฮ้ยทำไมมันหลุดออกงี้ลูก
รวมถึงพี่น้องนะครับชาว
ตะปูมาเสียบเอาตะปูมาเสียบให้มันแน่นๆดอกไม้
ทางแยกตำบลเรียงนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ
ใส่ดาวเรืองนะลูกนะใส่ดาวเรืองชีวิตจะได้รุ่งเรือง
ลอยกระทง นะครับของ
เฮ็ดข้าวเดียวก็แล้วแหมเนี่ยเห็นบ่
เทศบาลตำบลเมยวดีนะครับที่
แล้วแหละ
ได้จัดขึ้นให้กับพี่น้องนะครับเพื่อ
เนี่ย ใส่นมสาวข้างล่างนิดนึง
สร้างความสนุกสนานนะครับ
เขาเรียกนมสาว
วัฒนธรรมประเพณี นะครับอันดีงามของชาว เมยวดีนะครับ
โอ้ยว่าดี
พี่น้องครับ งานกิจกรรม นะครับ
โอ้ตาย สวัสดีค่ะคุณพี่บางออสวัสดีคุณเพชรไพรินจ้า
เวที นะครับ ได้ ก็ต้อง
ขออภัยในความหน้าสดแป้งนาริตะยังมีโปรนะเดี๋ยวทำกระทงเสร็จ
ได้ รับ ความมือ นะครับร่วมแรงร่วมใจกัน
ทาแป้งนิดนึงก็จะไปรอยแล้วจ้า
หลายฝ่าย นะครับที่
ขอโทษขออภัยในความหน้าสดนะจ๊ะโกโก้กาแฟนะจ๊ะก็มีเหมือนเดิมจ้า
สนับสนุน
ฝากร้านได้เลยนะคะตัวแทนไม่ต้องเกรงใจนะ
นะครับ จาก
ไม่เอานะเกรงใจ
หลายๆส่วนนะครับที่ให้ใจ นะครับทีมงานนะครับมื้อนี้มา หลายท่านนะครับอยู่บนเวทีแล้วนะแห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะขอ
เอาแตก
แนะนำตัวนะครับ ทีมงาน
แตก
มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับตัวผมเอง
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
นายกเทศมนตรี ตำบลเมยวดีครับพี่น้องนายพิพิธเพียรอิน
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
นะครับ
ไม่เอานะเกรงใจลงชื่อ
มื้อนี้
ลงอย่างลงที่ตัวเองใช่ไหมพี่ดิว
นะครับ
สรุปโรงเรียนบ่ได้ลงหมดนี่ พ่อเจ้าภาพข่อย คุณพ่อเจ้าภาพ ไม่เอานะเกรงใจ
นะครับ มื้อนี้นะครับทีมงานเดี๋ยวขอแนะนำตัว นิดนึงนะครับ ทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเมยวดีนะครับท่าน
ไม่เกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ
ร่องรักษิตเทียมพืชครับ ครับ ท่านร่องสันทัดหน้าเมืองรักครับ ท่านเลขา นักกีฬาวงฉัตรวัฒนาครับ ท่านที่ปรึกษาหนุ่มจันเจือนะครับ
แม่นหยังอยู่ดิ
ทางส่วนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมยวดีนะครับที่ขึ้นมาบนเวทีในวันนี้
กระสือที่ไหน แม่ผึ้งผอมแล้วสวยกว่าเดิมเลยจ้ะขอบคุณค่ะ
นะครับท่าน ผู้พรศรีดี นะครับ
ผอมแล้วยังจ้า
เห็นได้ยินเสียงเมียว
ท่าน
ก็ขายกาแฟขายโกโก้เนาะว่าแม่นจอยเหรอจังมาอันนี้ก็ต้องอ้วนก่อนจังสิมาจอยตัวเนาะ
ทวีเรียบเจ้าก็ ปลาย ศรีนิสุข
สินค้าที่เราขายนะมันต้อง
นะครับ ท่านรองประธานสภา
ตอบโจทย์ตัวเราแล้วเราอยากมอบคุณค่าดีๆให้กับ FC ด้วยไม่ว่าจะเป็นโกโก้กาแฟคอลลาเจน
ราชินีจินด้าครับ หัวเรือใหญ่ทางเทศบาลตำบลเมยวดี
อาหารเสริมทุกสิ่งอย่างแต่ช่วงนี้เริ่มกินนมผึ้งเริ่มเปล่งปลั่งขนาดหน้าสดนะเนี่ย
ฝ่ายสภา นอทองปักนามสกุครับ
เริ่มเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลไหมล่าตัวเอง790 บาทนะ799ดิเดี๋ยวขายผิดราคาอีกว้าย
เดี๋ยวจะขอแนะนำนะครับทางผู้นำชุมชนนะครับ
เสียงไหม 790เด้อ
มาร่วมงาน
เพราะเพียงอย่าเสียงดังลูก
ในวันนี้นะครับท่านสวัสดิ์นะครับท่านกำนันคารมเรียบเจ้าก็นะครับกำนันตำบลเมยวดี นะครับท่าน
เอามันคือเบี้ยวโบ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 เวเบะสิ สุดแล้วยังสุดแล้วยังอุ้ยมันสุดแล้ว
ผมในหารซีนี่ครับผู้ใหญ่บ้าน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นะครับท่านสาคร
อุ้ยเดี๋ยวเธอละสองตุ่มนี่บ่
ศรีพรหมผู้ใหญ่บ้านหมู่21ท่านจำลองมนตรีโพผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นะครับ
อีบู
ท่านสมกากล้าหาญผู้ใหญ่บ้านหมู่
แม่พึ่งผอมลงใช่จ้า
4นะครับท่านวิไล
ดื่มโกโก้ดื่มกาแฟนาริตะทุกวันนะจ๊ะ
แม่อยู่
ท่าน
สินค้าที่เรา
เกสรแสงสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นะครับ
เอามาน่ะก็คือของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมเราก็อยากให้
ท่านผู้ซอย
คุณค่าดีๆกับ FC เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นบ่เฮ็ดขี้ลายหรอกพี่น้อง
หมู่ 11 นะครับ นาง
เพิ่นบ่ได้เลียนแบบผู้ใดทั้งนั้นน่ะเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นแต่ปูแต่ปูบางคนว่า
สาวที่วดีจานเฟืองนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9นะครับ
อัน
สมชาย
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดชาเขียวเลียนแบบเขาเพราะว่าเขาออกก่อนพะนะ
ยศบุญนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่6
ตรรกะแปลกเนาะ
ท่านมงคลครับพินหิน
ตาย
ผู้ลางคนมาติ
นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่
ผู้ลางคน
3ท่าน
อยากเอาชนะอะติ แต่สร้างเขาเถอะ
ดำรงแสงใสผลครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับ
แข่งให้ตายไปเถอะ
ชมรมพ่อค้า
อันนามุจิเต้นยองยองแยงใส่สีเขียวมาอัน
ตำบลเมยวดี
<laughs> อยากหัวเนาะ
ชมรมพ่อค้าตำบลเมยวดีนะครับนำทีมโดย
อาจารย์มาให้ข่อยเบิ่งเอ้ย มันมีแนวอันเป็นตะเบิ่งดอกก็ซั่น
นะครับประธานชมรมพ่อค้า นะครับท่านมงคลเสาแก้วนะครับ สิงห์ลงเสาสูงนี่ครับเสียใหญ่ใจดีนะครับท่านป๋าบัวนะครับตักเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ได้บ่ได้บ่ได้อยู่ดอกเนาะ เออพอเพียงทำแม่ทำไม
เดี๋ยวครับอันนี้ชมรมพ่อค้าแล้วนะครับ
ไม่ทำแม่ค่ะ
ในส่วนของเทศบาลตำบลเมยวดี
แม่เย็นไหม
เย็นค่ะ
นะครับที่
อันนาบูจินเมโยเมโย
ผู้ มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับท่านรองปลัดเทศบาลตำบลเมย
แม่น้ำแข็งหกใส่แม่
โอ้ยน้ำแข็งเฮียใส่นมคนแล้ว
วดี นะครับท่านสุราช จำปานะครับอันนี้เทศบาล
แก้วแตก
รับตำแหน่งนะครับคนรักษาการปลัดเทศบาลตำบลเมยวดีของเรานะครับ
แม่แก้วแตกอ่ะ
และการหัวหน้าส่วนนะครับ
แม่แก้วแตก
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น รักษาการผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองสองห้องนะครับ ท่านพิทักษ์ศรีทนสารนะครับ
อันนาบุจินเมโยเมโย
นี่คือคณะทำงานนะครับที่มา
อ่ะได้แล้วเรียบร้อยนมสาวนมสาวเขาเรียกนมสาว
ความมวลซืน ใจกับพี่น้อง นะครับในค่ำคืนนี้นะครับในคืนนี้นะครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
บ่ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เดี๋ยว
ลอยลอยกระทง
ข้างนอกนะครับ
ลอยลอยกระทง เสร็จสวยไหมคะเสร็จแล้วค่ะอันนามุตินสุขสันต์วันลอยกระทงแม่พึ่งและครอบครัวขอบคุณ